กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผมนะครับลูกชายหล่าบ่าวภูไท Channel นะครับ วันนี้นะผมมาส่องพาคุณผู้ชมนะครับพามาส่องโลกทะเลนะฮะใต้น้ำกันนะครับ สำหรับ EP ก่อนหน้านี้นะฮะพาคุณผู้ชมขึ้นไปไหว้พระทำบุญนะฮะ ไหว้พระขอพรนะขึ้นเขานะฮะปีนป่ายบันได <laughs> สำหรับผมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดระยองนะฮะอยู่ที่บ้านเพนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยองนะครับ ถือว่าเป็น จุดเช็คอินนะฮะจุดเที่ยวนะครับ อีกแห่งหนึ่งนะฮะ นอกจากท่องเที่ยวแล้วเรายังมีความรู้นะครับในส่วนของสัตว์น้ำน้อยใหญ่นะครับบน ใต้โลกนะฮะใต้น้ำใต้ทะเลของเรานะครับ วันว่างวันหยุดนะครับพาครอบครัวนะครับ หรือน้องๆหนูๆนะครับมาเที่ยวได้นะฮะ ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับที่สำคัญของจังหวัดระยองกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาก็จะเจอไฮไลท์ด้านหน้านะครับตื่นเต้นตั้งแต่เข้านะครับทางเข้าฮะ จะเป็นทางเข้านี้จะมีพี่เต่านะ <laughs> หรือจะเรียกปูเต่าเลยฮะ ตัวใหญ่นะครับลอยอยู่อ่างด้านหน้านะฮะ ของพิพิธภัณฑ์นะครับ หลายตัวมากนะฮะ ตัวใหญ่เยอะมากเลยทีเดียวฮะ แล้วก็เราจะเดินเข้าไปข้างในนี้นะฮะก็จะมีแหล่งเรียนรู้เยอะแยะมากมายนะครับมีปลานานาชนิดนะครับนอกจากนี้ก็ยังเป็น เขาเรียกอะไรนะ พิพิธภัณฑ์หอยนะฮะ แหล่งเรียนรู้ของหอยหอยเล็กหอยใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ดักปลานะครับของชาวประมงนะครับที่ทางพิพิธภัณฑ์ได้จัดไว้ให้กับ สำหรับนักท่องเที่ยวได้มาเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ สำหรับค่าเข้าชมนะครับไม่แพงนะครับ สำหรับผู้ใหญ่นะฮะตอนที่ผมเข้าไป วันที่ผมเข้าไปผู้ใหญ่นะครับที่เขียนบอกคือ30 บาทนะครับ สำหรับเด็กนะฮะอยู่ที่10 บาทนะครับไม่แพงครับ ตัวนี้จะเป็นของกรมประมงโดยตรงนะฮะเวลาเปิดทำการก็จะเป็น 10 นาฬิกานะครับถึง 17 นาฬิกานะฮะ อยู่ที่ตำบลบ้านเพจังหวัดระยองนะครับ วันนั้นผมก็ไปไหว้พระ <laughs> ไปวัดบ้านเพนะฮะ แล้วก็เลยมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็เลยแวะเที่ยวดูนะฮะ ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้อีกที่หนึ่งนะครับ มีปลาเยอะแยะนะครับสวยงามนะครับเป็น แหล่งเรียนรู้นะครับมีปะการังเทียมแล้วก็มี ศูนย์ปะการังนะฮะเอาไว้ให้เราได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่ครับ ปะการังสวยๆนะครับ วันว่างวันหยุดนะพาครอบครัวมาเที่ยวได้นะฮะ ถือว่าเป็นบ่อจัดแสดงระบบนิเวศน้ำตื้นนะฮะ ของน้ำทะเลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาดาวนะฮะหรือปลิงทะเลต่างๆนะครับ หรือจะเป็น ระบบนิเวศใต้ท้องทะเลสำหรับปลาขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นบ่อเต่าทะเลนะครับ นี่ครับนอกจากนี้ก็ยังมีนะเห็นปลา <laughs> เป็นปลากระพงครับปลากระพงน้ำปลากระพง แช่น้ำปลาหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> นี่ครับปลากระพงเยอะแยะมากมายเลย หรือจะเป็นปลาเก๋าก็มีนะครับ ตัวใหญ่มากนะ นี่ฮะที่บอกว่าตัวใหญ่ถ้าเป็นตัวจริงที่ผมอยากให้คุณผู้ชมมาเห็นที่พิพิธภัณฑ์นี้นะฮะ ก็จะเป็นอุโมงค์นะลงไปนะครับ ราคาค่าเข้าไม่แพงครับผู้ใหญ่30เด็ก10บาทนะครับถือว่า ไม่แพงกันเลยทีเดียวนะฮะเหมาะนะครับสำหรับพาครอบครัวมาเที่ยววันว่างวันหยุดนะครับซึ่งด้านนอกก็จะเป็นทะเลนะครับเป็นวิวสวยงามมากเลย <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพยายามให้เห็น ฝูงปลาเยอะแยะมากมายนะฮะจะพยายามไม่เห็นผมนะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้เฉพาะด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้าของปลา <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าปลาอะไรสำหรับคุณผู้ชมที่รู้ก็สามารถตอบคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับสำหรับการรับชมนะครับของช่องลูกชายหล่าบ่าวภูไท Channel นะฮะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ นอกจากนี้นะครับเดี๋ยว ตรงนั้นจะเป็นอุโมงค์กระจกนะครับสามารถมองเห็นชีวิตของสัตว์ใต้ทะเลได้อย่างใกล้ชิดนั่นเองนะฮะ เราสามารถมองได้ชัดนะครับจะเป็นอยู่ใกล้ๆเราเลยไม่ว่าจะเป็นฝูงปลาที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำนะครับอยู่ในอุโมงค์นะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์เปลือกหอยนะ แสดงเรื่องราวนะครับอาชีพต่างๆของชาวประมงเครื่องมือนะฮะเครื่องมือคือพื้นบ้านนะครับ แบบจำลองสัตว์ทะเลที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับหรือเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้กันเลยทีเดียว สำหรับของโลกใต้น้ำนะครับบอกเลยนะครับถ้าใครไม่ได้มาถือว่าพลาดนะครับ ถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดระยองนะผมว่า นี่ครับเราจะมองขึ้นไปด้านบนนะฮะ มีปลาตัวใหญ่แหวกว่ายเลย สำหรับใครที่พาลูกพาหลานมานะครับ เที่ยวจังหวัดระยองนะครับ ถือว่าจุดนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ รับรองว่าจะต้องถูกใจเด็กๆนะฮะ สำหรับผู้ใหญ่อย่างผมผมก็ยังถูกใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะฮะถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศที่ปีนเขาหลายๆเขามานะฮะไหว้พระหลายๆเขานะครับ มาสัมผัสโลกใต้น้ำทะเลกันนะครับ กิจกรรมสนุกๆนะครับ ร่วมกับครอบครัวนะครับ ร่วมกับเพื่อนๆนะครับ สามารถพามาเที่ยวได้นะครับ สำหรับพิพิธภัณฑ์ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ พอดีผมมีข้อมูลนะครับวันที่ เห็นเข้าไปนะครับก็จะมีเวลาบอกเปิดปิดนะฮะ สำหรับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะเปิดอยู่ที่ 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะฮะ ส่วนวันพุธถึงวันศุกร์นะครับ จะเปิดที่ 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับ หยุดทำการวันจันทร์และวันอังคารนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมเห็นอยู่ในป้ายที่เขาเขียนบอก นะครับ ราคาเข้าชมนะฮะผู้ใหญ่ 30 บาทนะครับ เด็ก 10 บาทนะ ไม่แพงพอดีผมก็ได้ยินเพื่อนๆหลายคนมาพูดที่อื่นนะ ก็ แพงกว่านี้เยอะเหมือนกันนี่ครับหมึกกระดองครับ นี่เล่นกล้องได้ด้วยนะ <laughs> สามารถหยอกล้อเหมือนเขาเห็นเรานะ ผมว่า นะครับสำหรับคนที่อยากจะมาก่อนหรือสอบถามเส้นทางหรือสอบถามข้อมูลนะฮะ สามารถ search Google ดูได้นะครับ ก็จะมีเบอร์โทรติดต่อนะครับ หรือ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยองนะฮะ นี่ฮะปลาไหลหรือเปล่าครับตัวนี้ ก็จะเป็นฝูงปลาแหวกว่ายนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ ตื่นเต้นนะครับ เวลาเข้าไปพาเด็กๆเข้าไปผมว่าน่าจะตื่นเต้นนะครับ ตัวนี้เป็นปลาไหลนะครับ ไม่ใช่งูนะฮะ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นงูทะเลนะฮะแต่ผมอ่านป้ายแล้วรู้สึกว่าจะเป็นปลาไหล นี่ครับ อันนี้นอนนะ ไม่ใช่ปลาตายครับ แกนอนนิ่ง <laughs> นอนดูนะครับ ถือว่าสนุกนะครับ พาครอบครัวพาเด็กๆมาเที่ยวนะฮะ แหล่งเรียนรู้นะครับ ให้กับเด็กๆนะฮะ หรือผู้ใหญ่อย่างเรานะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเรามาที่อุโมงค์ละ เราผ่านมาอุโมงค์ละ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมี ด้านนอกก่อนที่จะออกก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หอยนะครับ เหมือนกับเราได้อยู่ใต้ทะเลนะครับผมว่านะที่จริงมันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ น่าสนใจมากนะครับสำหรับใครมาเที่ยวระยองนะไม่ควรพลาดนะ ผมว่า เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของจังหวัดระยองนะครับ นี่ครับไอ้หลามนะฮะ ก็จะมีแหวกว่ายไปมานะครับแต่ตอนนี้ไม่น่าจะอันตรายนะฮะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ในแต่ละจุดแต่ละจุดก็จะมีป้ายแสดงนะครับให้ความรู้นะครับว่าปลาชนิดนี้ชื่ออะไรนะฮะ ก็จะมีป้ายแสดงความรู้นะฮะให้กับสามารถเราได้อ่านได้รู้ได้นะครับ เรียกได้ว่านะครับได้รับความรู้ตลอดนะฮะการเที่ยวชมกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ปลาวาฬนะแล้วก็จะมี พวกฝูงเต่านะฮะตัวนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เราได้ดูนะครับที่ประตูออกก่อนทางออกนะฮะตัวนี้ นี่ฮะก็จะมีลุงเต่าปูเต่าอยู่นะฮะ แหวกว่ายนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ อันนี้ผมเห็นอันนี้คุณผู้ชมเห็นผ่านกล้องเฉยๆนะครับ แต่สำหรับตัวจริงเราใหญ่มากนะครับ เราก็จะมีพิพิธภัณฑ์ของหอยนะไม่ว่าจะเป็นหอยเล็กหอยใหญ่นะฮะ เป็นหอยทะเลนะครับ สามารถ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เรียนรู้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเปลือกหอยนะครับ ซึ่งด้านข้างก็จะเป็น บอกลักษณะนะครับของหอยแต่ละชนิด ชื่อนะฮะ เอาไว้คุณผู้ชมได้อ่านดูนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นแท่งนะฮะจัดปะการังนะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกับลูกช่องลูกชายหล่าบ่าวภูไท Channel นะครับ คลิปนี้วันนี้นะฮะผมขอกราบสวัสดีแล้วก็ ขอบคุณคุณผู้ชมเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผม